เธอก็ลงไป วัดแก่งคอย
ทำไม
ไปขอหลวงพ่อองค์แปด เธอเป็นลูกหลวงพ่อเลย
ใช่ปะ
ใช่ป้าเอาเธอฝากไว้เป็นลูก
<laughs>
เธอก็ลงไปขอหลวงพ่อหนูลูกหลวงพ่อหลวงพ่อต้องช่วยหนูนะให้หนูสอบติด พี่บิวก็ไปบนไว้ถ้าสอบได้สอบติดพี่บิวจะถวายน้ำแดงพี่บิวก็ไปถวายน้ำแดง
ถวายน้ำแดงก็เงินเยอะนะ
ก็ไป เป็นลูกเพิ่นเพิ่นก็ให้อยู่แล้ว
พี่ที่ธนาคารที่ทำงานไปบอกว่าหลวงพ่อศิลานะคะแม่นแกบอกกาฬสินธุ์
โอ
ไม่ใช่แม่นขอลูกสองคนได้ทั้งสองคน
้ ได้หมดใช่ไหม
เธอยอมลง
เรื่องสอบแกบอกแบบนี้ค่ะ
เอาไปฝากไว้เพราะว่าตอนนั้นก่อนหน้านั้นก่อนหน้าท้องหนูก็ท้องหนึ่งแต่ว่าแท้งไป
อืม
ป้าก็เลยไปเขาก็เลยไปฝากพ่อเขาไปฝากไว้อะค่ะให้เป็นลูกหลวงพ่อให้หนูรอดปลอดภัย
อื ม อื
เออ
ม
ก่อนที่ได้ไปฝากนะ
เราก็ต้องกลับไปหาคนนั้นแหละว่าเพราะว่า
ใช่ค่ะ ก็บนไว้เพิ่นก็บวช15 วัน
อืม
เออว่ามีอะไรส่วนใหญ่ก็จะไปหาเพิ่นวันเกิดเพิ่นถ้าติดกับวันเสาร์ก็จะพาเธอไปไหว้เพิ่น
ค่ะค่ะดีแล้วค่ะ
เพราะถือว่าเป็นลูกเนาะ มันก็บอกเนี่ยก็คุยกับพ่อเขาอยู่ พ่อเขาก็เลยว่าเอาก็พาลูกลงไปขอทีละ
<laughs>
ถ้ามีความจริงอยากนอนอยู่บ้านวันเกิดแล้วก็ไปฉลอง
ฉลองอะไรแม่เจ็บปวดกับตายตอนนั้นตอน ดีนะไม่ตายทั้งคู่
มันผ่านมาแล้วก็ฉันรอดมาแล้ว
โอ้
จะกินของเปรี้ยว
ย เธอจะทำให้ฉันตายเธอไม่รู้หรอก
เพราะว่าเธอโดนหมอด่าตาย
ไม่เร็วหรอก
จะคลอด
นกพันคอเธอไง
ใช่จะตาย
ถ้าเธอตายฉันก็ตาย ดีนะเธอยังมีชีวิตอยู่
ตอน ตอน ตอนนั้นตอนท้องมีคนบอกอยู่ว่าถ้าลูกไม่ดิ้น ให้สันนิษฐานไว้ว่ารกพันคอเลยโอ้ตอนนั้น
ให้สังเกต อุ้ย อย่าว่านะเยายคนนี้ดิ้นดีมากเลย
แต่ก็ยังมีภาวะใช่ไหมคะ
อ๋อมันมาพันตอนที่วันคลอดอะค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าปกนอกนั้นก็คือปกติหมด นางเป็นเด็กแข็งแรงนางดิ้นอยู่ตลอดบางคนเขาจะอุ๊ยทำไมวันนี้ลูกไม่ดิ้นหรือว่าดิ้นน้อยอะไรเงี้ยแต่ของเรานี่คือแบบลูกดิ้นทีนี้อู้รู้กันทั้งอบต
อ๋อใช่ใช่
โอ๊ะ
<laughs>
เดี๋ยวก็โอ๊ะเดี๋ยวก็โอ๊ะ แล้วเราบอกจะหิวอะไรกันนักกันหนาอะไรเงี้ยแล้วเท้าเขาดันท้องเราออกมาเงี้ยเห็นแบบชัดเลยว่าเป็นลูกเท้าเขา นั่งโอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะ ดิ้นดี หมอเขาก็บอกดิ้นดีไม่มีอะไรแต่พอวันคลอดไม่รู้ไปทำยังไง สองรอบด้วยนะรกพันคอเธอฉันยังงงว่า รกฉันมันยาวขนาดนั้นเลยเหรอพันคอเธอได้ใช่ใช่ค่ะ
อาจจะดิ้นเก่งไงคะดิ้นไปดิ้นมาก็เลย
คุณหมอว่าเขาดิ้นเป็นวงกลมอะค่ะแทนที่จะดิ้นแบบม้วนออกเขาดันม้วนเข้ารกมันก็เลยพัน
อ๋อ อ่า
อ๋อก็หมอบอกแบบนี้หมอไอ้นี่อะ
มันตอนนี้หรือว่าตอนลง
หมอธนากรไงแม่ฝากคลอดกับหมอธนากร
ตื่นขึ้นมาแม่ตื่นขึ้นมา วันตื่นมา
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเออ
พันคอ พันคอ
หมอบอกว่าไงรู้ไหม โอ้ยครั้งแรกพอหมอเอาออกมา คุณหมอเขาก็เลยบอกว่า โอ้รู้แล้วรู้แล้วทำไมออกมาไม่ได้คุณหมอเขาพูดแบบนี้ หืม หมอเขาก็เลยบอกว่ารู้แล้วรู้แล้วทำไมออกมาไม่ได้โรคพันคอนี่เองอุ้ยเก่งนะพันตั้งสองรอบเนี่ยคุณหมอเขาพูดอย่างเงี้ย แม่ก็เลยบอกโอ้แม่ก็รออยู่ไงเพราะเขาผ่าคลอด
ลบแล้วลูก